กล้าบังอาจให้คำแนะนำคือตอนนี้ตัวเองกำลังขึ้นหม้อใครๆก็ชมว่าความคิดไอเดียดีรู้ข้อมูลอะไรเยอะแยะซึ่งไอ้ข้อมูลอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับคดีต่างๆเนี่ยนะคะก็เป็นไอ้พวยกับอีเถิดเองนั่นแหละเอาไปให้ Mai Chalawan เปิดเผย ทีนี้ Mai Chalawan ก็เลยเกิดอาการเหมือนกับ เรียกว่าข้อเท้าบวมคิดว่าตัวเองตอนนี้ตัวเองยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วในคดีกกอกเนี่ยไม่มีใครมี power ได้เท่ากับตัวเองแล้วสามารถที่จะแนะนำสั่งการหรือชี้ให้ไอ้พวยกับอีเถิดเห็นว่าความคิดของพวกมึงไม่เข้าท่ามาทำตามกูสิก็ออกคำแนะนำแล้วก็มี เอฟ ซี ของไอ้พวยที่ติดตาม Mai Chalawan ด้วยก็เอาไปบอกว่าเออนี่คุณใหม่เขาแนะนำดีอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะจุดนี้พอดิฉันอ่านแล้วดิฉันก็นั่งหัวเราะ ว่าคำแนะนำอันนี้ปัญญาอ่อนแต่เป็นคำแนะนำ แนะนำขึ้นมาเพื่อที่จะ ให้อีกฝ่ายปฏิเสธ เพื่อที่จะทำให้เห็นว่าตัวเองมีความคิดที่ดีกว่าไอ้พวยกับอีเถิด ทั้งที่ความคิดนั้นจริงๆมันห่วยที่อีเถิดจะพูดต่อไปมันตรงกับใจของดิฉันจุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือว่าอีเถิดไม่กล้าเอ่ยว่าความคิดนี้มันมาจากใคร ไม่กล้าเอ่ยตรงๆไม่กล้าเอ่ยตรงๆมีสองประการคือหนึ่งรังเกียจไอ้ Mai Chalawan สองก็คือไม่กล้าหือกับ Mai Chalawan ไม่แบบใดก็แบบหนึ่ง หรือทั้งสองแบบผสมผสานกันดิฉันไม่คิดว่า สาวิตรีดิฉันไม่คิดว่าสมพรจะชอบขี้หน้า Mai Chalawan มากนักสมพรน่าจะรู้ตื้นลึกหนาบางดีพอว่า Mai Chalawan มาจากไหน เป็นคนมีสันดานอย่างไรเป็นอวตารที่ ตอนนี้ต้องการความเป็นหนึ่ง ในคดีกกอกต้องการความให้คนเชิดชูว่าเก่งกาจเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาประชันว่าการวิเคราะห์ของ Mai Chalawan เยี่ยม เก่งกว่าอียานเก่งกว่าทนายสมเกียรติเก่งกว่าคนนู้นคนนี้ แต่อย่าลืมว่าใหม่เป็นอวตาร ไอ้ที่รู้ก่อนล่วงหน้ารู้อะไรหลายๆอย่างก่อนคนอื่นนั่นคือรู้มาจากไอ้พวยอีเถิดกับทีมของมันเป็นคนส่งให้ก็สมน้ำหน้าไอ้พวยกับอีเถิดพอเขาขึ้นอยู่เหนือหัวได้เขาก็สามารถจะเอากระตีนเนี่ยเหยียบเหยียบกระทืบมึงแล้วชี้ให้คนเห็นว่าพวกมึงปัญญาอ่อนยังไง ตามโพสต์นี้นี่แหละค่ะแต่โพสต์นี้ Mai Chalawan ปัญญาอ่อนมาก ปัญญาอ่อนในการแนะนำว่าแทนที่จะไปโพสต์ขอเงินแทนที่จะทำคลิปขอเงินมาสร้างห้องน้ำให้คนติชินนินทาว่าห้องน้ำนั่นเป็นของส่วนตัวเป็นของในนามมึงทำไมไม่ทำอะไรที่ได้ประโยชน์ส่วนรวมทั้งหมดแล้วได้ประโยชน์ส่วนรวมทั้งปีห้องน้ำนั้นมีงานทีถึงจะใช้ทีหนึ่งส่วนใหญ่ก็งานอะไรงานบวงสรวงเพราะฉะนั้นมันคุ้มประโยชน์มันคุ้มกันไหม กับการที่จะไปอ้อนขอทานเอาเงิน เอฟ ซี มาให้คนเขาด่า แล้วมาสร้างเป็นห้องน้ำที่ใช้ปีละครั้ง แต่ถ้าทำเป็นอะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์อย่างเช่นสวนกีฬาสวนออกกำลังกายจะดีกว่าไหมทุกคนก็เฮกันไปแล้วโอ้โหคุณใหม่ไอเดียดีมากแต่จริงๆไอเดียไอใหม่มันทำขึ้นมาเพื่อที่จะ หลอกควายเท่านั้นเองค่ะ คุณลองคิดดู ว่าที่ตรงนั้นน่ะ ถ้าทำเป็นสวนกีฬาขึ้นมาจะมีหมาตัวไหนยอมเสียค่าน้ำมันขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากหมู่บ้านซึ่งมันไกลนะคะ มาเล่นกีฬามาเล่นเครื่องเล่นที่นั่นไม่มีหรอกค่ะ ขนาดคนที่ว่าเชื่อถือพญานาคไอจิตหนูยังไม่ค่อยจะมาไหว้กันเลยและจะมาที่นั่นเพื่อเล่นกีฬาโอกาสมันน้อยมากค่ะ